แบบนี้เห็นไหม มีเหมือนอะไรอ่ะเป็นขาวๆเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ จะบอกว่ามันเป็นแคปซูลนาโนค่ะแล้วก็มันสามารถที่จะแตกนะคะแล้วก็ ละลายเข้าไปในผิวของเราค่ะส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นครีมนะคะซึ่งจะซีลมาอย่างนี้นะคะถ้าเราเปิดเข้าไปจะเป็นครีมสีชมพูอ่อนๆนะคะ หอมมากทั้งสองตัวเนี่ยหอมสุดๆเลยช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นคนที่ผิวแห้งต้องใช้นะคะแล้วก็คนที่อยากจะแบบผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะ ต้องใช้คือแบบเห็นผลมากเลยคือบางทีนะคะเราโดนรังสี UV นะคะแล้วก็อุณหภูมิที่ สูงความชื้นที่สูงหรือว่าเหงื่อออกนะคะสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้ผิวของเรานะคะเหนื่อยล้าได้ นี่ ถ้าตัวครีมนะคะก็จะเป็นแบบออกชมพูนิดๆนะคะกล้องมันอาจจะถ่ายไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งในเซตนี้นะคะเหมาะกับคนที่ไม่อยากทาเยอะอันนี้ก็คือจะเป็น essence ทาขวดนี้ก่อนนะทา essence ก่อนแล้วก็ค่อยทาครีมครีมจำไว้ว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นมากกว่าอะไรที่เข้มข้นน้อยกว่าทาก่อนเข้มข้นมากกว่าทาหลังนะคะเพราะฉะนั้น2ขวดนี้ง่ายๆเลยนะทาแค่ทุกวันนะคะเช้าเย็นก็ได้หรือว่าไม่มีเวลาจริงก็เย็นก็ได้นะคะ essence ก่อนแล้วก็ค่อยครีมเนาะ ซึมเร็วมากค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะที่สำคัญนะคะมีสารสกัดจากต้น birch และต้น sea buckthorn ค่ะ เซตนี้นะคะเราเรียกว่าเซต Hydra นะคะเซต Hydra เรียกง่ายๆว่า Hydra มีแค่2ขั้นตอนแค่นั้นเองนะคะเราก็สามารถที่จะมีผิวที่ชุ่มชื้นแล้วมันชุ่มชื้นแบบยาวนานด้วยนะคือแบบทาเซตนี้จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวเราแบบมันนุ่มเหมือนก้นเด็กแหละแล้วก็ที่สำคัญที่บอกคือซึมเร็ว ค่ะ essence ขวดนี้ได้รวมโทนเนอร์กับ essence ไว้ในขวดเดียวกันนะเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันเป็นเนื้อแบบนี้ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้คือมันจะแบบซึมเร็วมาก นะคะเราก็แปะที่หน้าของเราเลย1 2 3 1 2 3นะคะแล้วก็อย่าลืมที่คอด้วยเนาะ ที่เหลือก็มาที่มือได้นะคะคือมันจะซึมเร็วมากที่สำคัญแบบว่ามันหอมแบบว่าธรรมชาติมากเลย ที่สำคัญนะคะมันจะมีแคปซูล essence อยู่ข้างในเห็นไหมที่เป็นเม็ดเงี้ยถ้าเรา ได้สัมผัสเนื้อเราจะรู้ว่ามันมีแคปซูลอยู่ข้างในแล้วพอทาที่ผิวมันก็จะละลาย และในแคปซูลนี้นะคะ มีเซลลูโลสแมนนิทอลแล้วก็วิตามินอ e แบบเข้มข้นอยู่ข้างในด้วยอะ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ข้างในนะคะในแคปซูลนี้สูงมากเลยค่ะแล้วก็ช่วยปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราสุดๆเลยนี่ confirm จริงๆเลยมันเป็น high นวัตกรรมสุดๆเลยนะคะเพราะว่าเขาใส่วิตามินอ e เข้าไปในแคปซูลนี้นะคะเล็กๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจุดๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อปกป้องวิตามินซีให้คงประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดเลย คือไม่ให้มันโดนผิวของเราเมื่อไหร่ก็คือค่อยถูกปล่อยสารเหล่านั้นนะเข้าสู่ผิวของเรา และแคปซูลนะคะที่ใส่วิตามิน E ต่างๆไว้เนี่ยเป็นแคปซูลแบบชนิดเดียวกับร่างกายของมนุษย์เลย แล้วก็แคปซูลนี้จะค่อยๆปล่อยความชุ่มชื้นนะคะ ออกมาช้าๆทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นอย่างยาวนานค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกรดไฮยาลูโรนิกแบบโมเลกุลต่ำด้วย ในระบบนะคะจะขายแยกนะคะ แต่ควรใช้ด้วยกันใช้ essence ก่อนแล้วก็มาใช้ครีม ซึ่งครีมนี้นะคะจะเป็นครีมสีชมพูเนื่องจากว่าเป็นวิตามิน 12 ค่ะ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสีชมพู บอกก่อนนะคะว่าสีชมพูนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ ช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสแล้วก็ดูมีสุขภาพดีนะคะ มีน้ำจากต้นเบิร์ชเหมือนเราได้นอนแช่น้ำกลางป่าเลยค่ะ และยังมีสารสกัดนะคะจาก sea buckthorn ซึ่งเต็มไปด้วยวิตามินซีวิตามินอ e และโอเมก้า 3 6